อ่าอ่าอ่านตามนะคะ คุ้นฉง
คุณฉอง
คุ้นฉง
คุณฉอง
โคอุ่น คุ้น
คุณ
โชองฉง
ชอหงฉง
แปลว่าแมลง
แปลว่าแมลง
อ่ะอันนี้ จือจู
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 แมงมุม
แมงมุม
เก่งมาก ต่อมาอันนี้ จางหลาน
จ้างหลัง
แปลว่าแมลงสาบ
แปลว่าแมลงสาบ
เก่งมาก อ่ะ ชิงซิง
ชิงจี
เปี่ยวฉง
เตี่ยวฉง
เปี่ยวฉง
เตี่ยวฉง
เต่าทอง
เต่าทอง
ตัวนี้อ่ะ ชิงทิง ชิงทิง
ชิงที
แมลงปอ
แมลงปอ
อันนี้อันนี้ มี่เฟิง มี่เฟิงนะอ่านก่อนสิ มี่เฟิง
มีปอง
มี่เฟิง
มีปอง
พึ่ง
พึ่ง
อันนี้ หงอี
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 มดแดง
มดแดง
อันนี้ฉงจื้อ
สองจื้อ
ฉงจื้อ
สองจื้อ
หนอน
หนอน
อ่าเก่งมากไหนตบมือชิตบมือ อ่ะอันนี้เราหนึ่งชิคุ้นโฉง
คุณสอง
แมลง
แมลง
ไหนไหนอันนี้อะไรนะ เออ
เออ
เออ แปลว่าอะไรคะ เออ แปลว่าอะไรคะ สอง อ่า ไหน ไหน ไหนบอกไหนอ่านอันนี้ให้เราชื่อฟังหน่อยชี้มู่
มู
ซิน
เต็ง
เจีย
เถีย
วันแม่
วันแม่
มามา
มา
มามา
มา
แม่
แม่
อ้าย
ไอ้
รัก
รัก
อ่าวอ วอ
บอ
อ้าย
ไอ้
มามา มามา
แม่มา
ฉันรักแม่
ฉันละแม่
เก่งมากตบมือ เย้